คุณแม่คะคุณแม่คือว่าที่โรงเรียนเขาบอกพวกเรามาว่าให้เตรียมตัวไปลอยกระทงนะคะ
ไม่ใช่พี่ฝนเขาบอกว่าให้เตรียมอุปกรณ์ไปทำกระทง
เตรียมอุปกรณ์ไปทำกระทงอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับคุณแม่คุณแม่มีต้นกล้วยกับดอกไม้ไหมครับ
มีเยอะแยะเลยนะจ๊ะแต่ว่าพวกเราจะต้องช่วยกันปลูกแล้วก็ช่วยกันเก็บด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่จัดเตรียมไว้ให้พวกเรา
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีทั้งดอกไม้แล้วก็ต้นกล้วยด้วย
บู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 
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่าคราวนี้พวกเราจะต้องมีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
อ้าวทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะนี่ฮะ
คือว่าตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมอุปกรณ์ไปงานวันลอยกระทงนะคะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ดีเลยเดี๋ยวพ่อจะช่วยหั่นต้นกล้วยให้นะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวหนูสองคนก็ไปช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะจะได้เอาดอกไม้ไปใช้ได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วละจ้ะถ้าเราปลูกดอกไม้ไว้ที่บ้านเราก็สามารถนำไปใช้ได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
แบบนี้ก็ดีไปเลยนะครับเนี่ย
ดีจังเลยนะปุ๊กปิ๊กมาช่วยฉันรดน้ำดอกไม้แล้วเข้า
แล้วจะปลูกดอกไม้ตรงไหนอะพี่ฝนตรงนี้เต็มแล้วอะ
ปลูกในกระถางไง
ในกระถางหน้าบ้านเรายังเหลือพื้นที่อยู่เลยนะปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วใช่แล้วงั้นพวกเราไปปลูกต้นไม้ดอกไม้ด้วยกันดีกว่านะคะ
อันนี้จะเมล็ดพันธุ์ที่พ่อเพิ่งได้มาใหม่เป็นดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
อยากรู้จังเลยดอกไม้สวยๆจะมีอะไรบ้างนะ
มาเร็วมาเร็วพี่ฝนนี่เพกเตรียมน้ำมารดต้นไม้แล้วนะ
เตรียมกระถางดอกไม้มาด้วยแล้วที่สำคัญนี่เราปลูกดอกไม้ได้แล้ว
โอ้คุณพ่อเตรียมที่ปลูกดอกไม้ไว้ให้เราแล้วนะ
หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำดอกไม้นี่เลยนี่เลย
มีดอกไม้สีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีส้มด้วย
นี่ไงมีดอกไม้งอกออกมาแล้วน่ารักจังมีทั้งดอกเบญจมาศดอกทิวลิปแล้วก็ดอกดาวกระจาย
นี่คือดอกดาวกระจายเหรอพี่ฝน
ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ฉันว่าน่าจะใช่นะดอกดาวกระจายสีสวยจังเลย
นี่จากคุณแม่เตรียมตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราสามารถปลูกดอกไม้แล้วก็นำดอกไม้ที่บ้านไปประดับตกแต่งกระทงของเราได้จ้า
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็กระทงของพวกเราจะต้องสวยงามมากแน่ๆเลยนะพี่ฝน
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วมีดอกไม้เยอะแยะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้เรายังไม่มีไม่มีต้นกล้วยเลยค่ะ
ต้นกล้วยนี่คุณพ่อเขาบอกว่าจะหั่นไว้ให้นี่นา
ใช่แล้วล่ะจ้ะแล้วที่สำคัญนะตอนนี้เรามีชามเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็กลับนำมาใช้ที่บ้านได้อีกนะจ๊ะ
เยี่ยมไปเลยนะครับมีอุปกรณ์เยอะแบบนี้เราจะทำกระทงกี่อันกันเนี่ยพี่ฝน
ทำหลายๆอันเลยแล้วก็กลับมาลอยที่บ้านเราจะได้นำชามมาใช้ที่บ้านเราด้วย
ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มีอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะ
ดีจังเลยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ทำไมคุณแม่เอาดอกไม้ใส่มาอีกล่ะครับ
ก็จะได้ไปแบ่งกับเพื่อนๆที่โรงเรียนไงล่ะจ๊ะ
แบ่งกับเพื่อนงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะจ๊ะไปแบ่งกับเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะ
ก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อบางคนเขาอาจจะไม่มีดอกไม้ก็ได้ที่บ้านนะ
ใช่เผื่อเพื่อนๆของเราด้วยดีจังเลยคุณแม่ใจดีจังเลยค่ะ
แบบนี้นี่เอง
แต่ว่าตอนนี้ลูกๆจะต้องไปเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เข้านอนได้แล้วนะจ๊ะ
ได้เลยครับคุณแม่ กลางดึกคืนนั้น
เช้าวันต่อมา
อะ อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เช้าวันต่อมาแล้ววันนี้พวกเราถึงวันลอยกระทงแล้วล่ะ
เราจะต้องเอาของไปทำกระทงที่โรงเรียน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก่อนอื่นจะต้องไปบอกคุณแม่ก่อนนะว่าเราจะไปโรงเรียนแล้วคุณแม่คะคุณแม่คะวันนี้พวกเราจะไปเตรียมตัวลอยกระทงค่ะ
ของที่เราจัดเตรียมไว้คุณแม่ เอาอะไรมาเพิ่มให้อีกล่ะครับเนี่ย
คุณแม่ใส่ตะกร้าไว้เพิ่มเติมให้แล้วนะจ๊ะ
เรามีของเยอะแยะขนาดนี้เลยนะพี่ฝน
ก็จะมีธูปเทียนด้วยนะอย่าลืมนำดอกไม้ไปแบ่งเพื่อนด้วยล่ะ
ได้เลยครับคุณแม่
ขอบคุณมากเลยค่ะนี่ไงเรามาถึงโรงเรียนแล้ว
เอาละนะ เข้าไปในห้องเรียนศิลปะกันดีกว่า
วันนี้คาบแรกเป็นวิชาศิลปะคุณครูก็บอกว่าให้เราเตรียมอุปกรณ์มาด้วย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีกะเพรา
สวัสดีนะ
เอาละนะพี่ฝน นั่งเลยนั่งเลย
นั่งแล้วนั่งแล้วทุกคนมานั่งที่แล้วค่ะคุณครูเขามาแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวเพจจะนั่งตรงนี้นะ
ได้เลยได้เลย
เอาละจ้ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาทำกระทงกันนะ
ดีใจจังเลยค่ะคุณครูวันนี้เราได้ทำกระทงแล้วพวกเราเตรียมดอกไม้อย่างเยอะเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องออกไปทำกระทงด้านนอกนะจ๊ะ เพราะว่าในห้องนี้แคบไปนิดนึง
จริงเหรอคะเราจะไปทำกระทงกันที่ไหนคะเนี่ยคุณครู
มีห้องชมรมอยู่ด้านนอกนะจ๊ะ เดี๋ยวตามคุณครูไปนะ เก็บของมาด้วยจ้ะ
ว้าวเราได้มาทำดอกไม้ข้างนอกสถานที่นี่นี่ที่โรงอาหารนี่นา
ใช่แล้วล่ะจ้ะ เราจะใช้ห้องนี้ในการทำกระทงนะ เพราะว่าพื้นที่กว้างขวางแล้วก็วางอุปกรณ์ได้ง่ายนะจ๊ะ
งั้นพวกเรามาช่วยกันทำกระทงดีกว่านะ
ก่อนอื่นก็หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะ พวกดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ที่หลังนะจ๊ะ
ดอกไม้พวกเราเตรียมมาแล้วค่ะ
แต่ว่าผมยังไม่มีดอกไม้เลยครับ
ของหนูก็ยังไม่มีดอกไม้เหมือนกันแต่ว่าหนูเตรียมเมล็ดพันธุ์มานะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็นำไปปลูกที่กระถางแล้วก็หยิบดอกไม้มาได้เลยนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวฉันแบ่งให้เธอก็แล้วกันนะ
ของพวกเราก็มีดอกไม้นะ มีเยอะด้วย พวกเธอมาแบ่งกันไปก็ได้นะ
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะเรามีดอกไม้มาหลากหลายชนิดเลยแล้วที่สำคัญเราเตรียมเมล็ดพันธุ์มาแบ่งกับเพื่อนๆด้วยนะ
ดอกไม้ของพวกเธอสวยงามมากๆเลยนะ ถ้าแบ่งกับเพื่อนๆทุกคนจะได้มีกระทงสวยงามกลับบ้านกันนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณแม่ก็บอกกับพวกเรามาแบบนี้เหมือนกันให้นำดอกไม้มาแบ่งกับเพื่อนๆค่ะ
เอาละนะ เมื่อมาครบแล้วนะ ทั้งดอกไม้และอุปกรณ์ เดี๋ยวพวกเธอก็จะต้องนำอุปกรณ์วางแล้วเอาดอกไม้มาตกแต่งด้านบนนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณครู
ว่าแต่ว่าจะตกแต่งแบบไหนกันดีล่ะพี่ฝน
อืมตกแต่งในในกระถางดอกไม้สวยๆไงแล้วก็กระทงใบตองแล้วก็กระทงที่คุณแม่เตรียมมาให้น่ะ
นี่ไงต้นกล้วยที่คุณพ่อหั่นไว้ให้
สุดยอดไปเลยสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเรานำไปแบ่งกับเพื่อนด้วยนะ
สวยมากเลยพี่ฝนนี่กระทงชาม
ใช่และที่สำคัญเราสามารถนำกลับไปใช้ได้อีก
ใช่เลย นี่ทุกคนมีกระทงแบบปลาทูไหม
กระทงปลาทูไม่มีปุ๊กปิ๊ก
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
มีกระทงไก่ทอดหรือเปล่า
กระทงไก่ทอดก็ไม่มีโบ
พวกนายสองคนนี่จะเห็นเรื่องกินสำคัญไปหน่อยแล้วนะ
นี่เพราะฉะนั้นนะนะนี่เราเราจะต้องปักลงไปในชามแบบนี้สวยจังเลย
แค่นี้คือเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
ใช่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะนำดอกไม้ไปแบ่งเพื่อนด้วย
เอาเลยเพื่อนๆนี่ดอกไม้ของพวกเรามีเยอะนะแบ่งกันไปบ้างได้เลยนะ
ขอบใจพวกเธอทั้งสองคนมากเลยนะที่นำดอกไม้มาแบ่งให้กับพวกเราน่ะใจดีมากๆเลยล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเรามีต้องแบ่งกัน
ใช่แล้วใช่แล้วตอนนี้ถึงเวลาตอนเย็นแล้วคุณพ่อมาแล้วพวกเราเหรอคะ
ใช่แล้ววันนี้คุณพ่อขอเลิกงานกลับมาเร็วเพื่อมาอยู่กับหนูสองคนด้วยนะ
ดีใจจังเลยวันนี้พวกเราทำกระทงหลายใบแล้วก็แบ่งกับเพื่อนๆแล้วก็ทำมาให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยค่ะ
เก่งมากๆเลยนะทั้งสองคนนะจ๊ะ
กลับบ้านมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
นี่เด็กๆทำกระทงมาเผื่อพวกเราด้วยนะ
จริงเหรอคะเนี่ยเก่งกันทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่พวกเราต้องทำมาเผื่อทุกคนอยู่แล้วแล้วดอกไม้ที่คุณแม่ให้ไปพวกเราแบ่งให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
ดีมากๆเลยจ้ะที่รู้จักแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็คุณพ่อคะคือว่าตอนนี้เรามีที่ลอยกระทงที่บ้านของเราเราสามารถมาลอยได้แล้วค่ะ
ดีจังเลยนะครับเรามาลอยกระทงด้วยกันทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วมีความสุขจังเลยได้ลอยกระทงกับครอบครัวของเรานะ
บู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 